สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Watchwhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
แน่นอนว่าไม่ใช่ติ่งวันนี้ล็อกไว้เลย
ล็อกไปเลย
พอรู้ว่าจะ comeback ล็อกไว้เลยทุกคนน่าจะเห็นตั้งแต่ line up ตั้งแต่วันจันทร์ตอนเที่ยงแล้ว เฮ้ยพี่เขาล็อกไว้เลย
วางแผนมาอย่าง
วางแผนไว้มาอย่างดีรู้ว่าจะ comeback ก็คือล็อกไว้เลยกับ SEVENTEEN
เย้
นะคะ comeback นี้เป็นมินิอัลบั้มเนาะชื่อซิงเกิลชื่อ title ว่า Super
Super
Super อะไรมันเล่นมุกอะไรอ่ะ
ก็แซบไงไม่เข้าใจหรอ
เออเดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้ทุกคนอันนี้ครับขอถามต้นคลิปเลย คือเราอ่ะเห็นหลายคนมาก เรียกเพลงนี้ว่าซุนหงอคง
ซุนหงอคงเหรอ
ก็เลยไม่รู้ว่ายังไง แต่ว่าเราเห็นว่าในชื่อภาษาอังกฤษมันชื่อว่า Super แต่ว่าเราอ่านภาษาเกาหลีไม่ออก ก็เลยไม่รู้
ไหนดูซิพี่นนท์อ่านได้ไหมแต่ว่าเราก็คงไม่รู้ความหมายอยู่ดีอ่ะ
เออว่ะ
อ่านว่าอะไร
ซุนหงอคง
โออะไรอ่ะซุนโอกงอะไรอ่ะเราไม่รู้ว่ามันเป็นทับศัพท์มาจากอะไร
ใช่แต่ว่าเราเห็นชื่อว่าภาษาอังกฤษว่า Super นะคะ ปล่อยมาแล้วก็นัดกันมาเลยนะคะทุกคน งั้นเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า แต่ว่าก่อนที่จะไปดูนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้เราด้วยนะครับถูกต้องครับแน่นอน WatchWhy มี Membership นะครับ ถ้าอยากดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน playlist Exclusive for Member จ้า
จ้า
และที่สำคัญเรายังมีปุ่ม
Super
Thanks ฝากให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
Membership สามารถติดตามได้ใน playlist Exclusive for Member นะครับที่กับที่เดิมนะครับ ส่วนใครที่ไม่เป็นก็ตามดูในได้ใน
Facebook
พูดผิดพูดถูก โอเคครับทุกคนถ้าพร้อมแล้วก็
ไปดูกันเลย
จบไปแล้ว
อึ้งอยู่เลยอ่ะยังอึ้งไม่หายเลย
เธอ
ดีมาก
ฉันต้องทำอย่างนี้เลยแบบซูฮกให้เลย
เราต้องถ่ายปกกันใหม่อะค่ะท่าน
ใช่
เราถ่ายกันให้น้องเห็นเลย
ถ่ายกันให้น้องเห็น
เฮ้ยทุกคนชอบมาก
แตกแตนมาก
เหมาะกับหน้าร้อนที่กำลังจะมาถึงอย่าง
เธอคือแบบว่ามันร้อนแรงมาก
น้องน้องน้อง
ร้อนแรงมาก
คอนต้องแบบ
เดือดเนาะ
เธอ
ต้องมันอ่ะ
เพลงนี้นะ ถ้าแบบได้ไปขึ้นคอนหรือแบบ performance แบบ
โบกบงสนุกอะ
เธอโห คือหนึ่งเลยนะ ด้วยความที่ MV ตัวเนี้ย มันเหมือนเป็นการถ่ายแบบ
performance เลย
เหมือนถ่าย performance น่ะ
จริง เพราะว่าโชว์การแสดง
แสดงแบบจริงๆเลย
แสดงแบบ100%เลยนะ
การเต้นแบบ100%ในความรู้สึกเราเนาะ
ใช่
คือแบบอยู่ในแค่แบบเหมือนสตูอะไรสักอย่างหนึ่งที่ใหญ่มากๆ แล้วก็แดนเซอร์เยอะมาก
โหเป็นร้อยแล้วมั้งน่ะ
เธอ มันเป็นเหมือนแบบแฟลชม็อบอะ
เออเออใช่ใช่
ที่แบบว่าเอาคนเยอะๆมาเต้นพร้อม ๆ กันอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า
มันอยู่ในแข่งอะไรทุกอย่าง
มันอลังการมาก
อลังการ
เธอแล้ว
จริง
แล้วการที่เขาใช้เทคการถ่ายภาพมุมกล้องอะ
มุมเขาอะ
เขาจะใช้มุมสูงแบบ bird eye view ค่อนข้างเยอะ มันทำให้เราเห็นเลยว่า
เนี่ย
มันแปรแถวแบบ
ใหญ่มาก
แปรแถวแบบพร้อมมากจังหวะแบบบึบบึบอะไรอย่างเงี้ย
พร้อม มาก
คือพร้อมกันหมดแล้วรู้สึกว่าโอ้โหแบบอลังเซตเซตอลังการไฟเฟยจะหนักจะเต็มเหมือนอย่างที่โดนบอกว่าเหมือนแบบงานบอลเหมือนเพลงประกอบบอลโลกเปิดโอลิมปิก
อะ มันต้องใช้สเกลใหญ่ๆ
อะไรอย่างเงี้ย
ขนาดนั้นอะเต้นแบบ stadium อะเนาะ
จริง
จริงจริง
เลิศมาก
เนี่ยแล้วเพลงแบบโหเพลงมันส่งเลยเนาะท่าทางเอยกับ perf ทั้งหมดอะ
ใช่แล้วก็ costume ด้วยนะ
costume คือ
แตกว่าก
จัดหนักจัดเต็ม
ชุดแรกก็
ชุดแรกก็ดีมาก
เท่
ชุดแรกจะเป็นขาวดำ
ใช่
เป็นแบบสมัยใหม่เป็นแบบแฟชั่นสมัยใหม่หน่อยแบบการ mix and match เสื้อหนังกางเกงยีนเสื้อขาวอะไรอย่างเงี้ย
นี่อะไรแบบ
เรารู้สึกว่าเขาเลือกได้เข้ากับ character ของทุกคนมาก อันเนี้ยต้องยอมรับว่าเราว้าวกับหลาย ๆ คนมาก เราได้เห็นแบบ character ที่แบบว่าเราไม่ค่อยได้เห็น
คนหนึ่งตั้งแต่แรกเลยคืออูจี
อูจี
อูจี
ทุกคนดีมากไม่ค่อยได้เห็นน้องในลุคแบบนี้
ปกติจะเห็นความน่ารักสดใสอะไรเงี้ยนะอันนี้แบบเท่
ใช่เท่แล้วเป็นผมแบบ wet look อะ
wet look แบบมีเปียกๆมีปอย
ใช่
ปอย
แล้วเป็นแบบเหมือนหยักโศกนิด
เปียก
ส่วนใหญ่ทุกคนทำผมดำ
ๆแล้วพอลงมาเต้นน่ะ คือเพิ่งเห็นว่าชุดเขามันแบบแหวกข้างใน
ใช่
แบบนั้นน่ะคือปกติคือเราก็ไม่ได้แบบเคยเห็นน้องใน feel แบบว่าเฮ้ยดูเซ็กซี่นิดนึงอะไรแบบเนี้ยก็แบบว่าเฮ้ยชอบนะ แล้วก็เป็นการเห็นลุคแบบใหม่ ๆ ครั้งแรกสำหรับเราที่เราได้เห็นน้องในลุคแบบนี้อะไรเงี้ยเออหรือว่าพี่เอสคูคือได้รับบทต่อผม
เอสคูปคือ
บ่อย
ใช่เหมือนที่เราเคยดูในเห็นแรปแต่ผมก็คือเป็นฮอตในฮอตถูกไหม
ใช่
แต่อันนี้
ก็จะมีแบบผมยาว
อันนี้แบบเป็นผมยาวอีกแบบหนึ่งเรารู้สึกว่าพี่เอสคูปก็คือเหมาะกับผมยาวเหมือนกันนะ
เขาเท่มาก
เขาจะเท่เขาเท่นะลุคไหนเขาก็เท่นะ
ๆอืม
ฉันรู้สึกว่าฉันประทับใจเหมือนกันนะ
จริง
แรปก็คือแซบเหมือนเดิม
จริงทุกคน
เนาะ
ดีมาก
อีกคนหนึ่งที่ attract มากก็คือวอนอู
โอ้โหดีมาก
หล่อมาก
หล่อมาก
อันนี้ผม
เลยผม
อันนี้ดูผมสั้น
ผม
กว่าเดิมเนาะ
ที่เคยเห็น
โอ้ใช่
แล้วเหมือนเขาไปออกกำลังกายมาเลยอะแบบโหแบบ
เราแบบ
ดูดีมาก
มีแบบว่ากล้ามกล้าม
แบบ
ด้วยความได้ใส่แขนกุดด้วยนะรับบทแบบได้ใส่แขนกุดอะไรเงี้ยก็แบบโอ้เท่เท่มาก
ใช่ดูแบบ เวลาเขา เต้นแบบโหดุดันมาก
บวกกับแบบทั้งเพลงแล้วก็จังหวะต่างๆ เออ มันดูแบบทรงพลังดี
เนอะ
แบบเต้นแล้วมันแบบมันดูล็อกท่าแบบปึ๊กปึ๊กปึ๊กอะ
มินกยูก็หล่อเลยขนาดนั้น
สีดำ
แบบ
กล้ามแบบ
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
กล้ามแบบบึกมากเลยอะมิกยูอะเนาะ
ดีมาก
และทุกครั้งที่โผล่ออกมาเป็น center คือ attack กระแทกใจ
ชอบที่ให้เขาใส่เสื้อแบบเสื้อแขนกุดเนาะ
หล่อมาก แล้วก็แบบพี่จงฮันก็คือน่ารักมาก น่ารักมากค่ะทุกคนคือตอนนี้พี่จงฮันผมยาวอีกแล้ว
มากเลยอะ
แล้วแบบ
ชุดที่ใส่ชุดโบราณอะชุด tradition นะแล้วก็มัดแบบ
เออมีปิ่นป่ะมองไม่เห็น
เออ
น่าจะเป็นปอยผมเขาที่มันยาวออกมา ไม่แน่ใจเดี๋ยวก็ไปดูอีกทีนึง ดีมากทุกคนดีมาก อันนี้แบบมีคอมเมนต์คนที่หน้าหวานอยู่แล้วเนาะด้วยความ
แล้วพอผมยาว
ผมยาวปุ๊บน่ารัก คือแบบเขามีความแบบหล่อน่ารัก อธิบายไม่ถูกเป็นแบบจิ้มลิ้มอ่ะ
จริง
จริงชอบมาก
พี่
คุณโจชัวเหมือนกัน
พี่โชเท่มาก คือเขาเป็นคนเท่เสมอต้นเสมอปลาย
มีช็อตที่เดินออกมาที่แบบเป็น center คนเดียวโอ้อันนั้นก็เท่มากใส่เสื้อเหมือนแบบสเวตเตอร์
จริง
ดีทุกคนดีโฮชิคุณกรีดมาก
โห
โฮชิแบบ คือเวลา
ลงแบบ
จริง แล้วเวลาเขาเต้นอ่ะเขาเต้นสุดเต้น
เขามาจัดเต็ม
ฉันชอบ costume มากเขาจะเป็นกางเกงยีน
อืมใช่ เป็นกางเกงแบบมีครึ่งครึ่ง
มีครึ่งครึ่ง
เนาะมีครึ่งครึ่ง
เนาะดูไม่ทันว่าข้างล่างจะเป็นอะไรแต่ว่า
ใช่ มองไม่ทัน
ท่อนบนจะเป็นยีนแต่
ยีนครึ่ง
ข้างล่างคืออะไรไม่รู้
ใช่เพราะมันไม่ได้สั้นเนาะมันเป็นสองส่วน
เป็นสองส่วนที่ต่อกันเหมือนเย็บต่อกันอ่ะแล้วรู้สึกว่า
ใช่
costume สนุก
สนุกมาก
สนุกมาก
น่าจะมี and match แบบตัวต่อตัวเลยอะ
คือใน part แรกที่ยังไม่ใช่ part tradition อ่ะแล้วแบบสนุก
เออ ก็จะมีความหลากหลายมากพี่จุนก็หล่อมากทุกคน
ใช่ พี่จุน
หล่อมากหล่อมากแบบด้วยความที่เขาหุ่นดีแบบสูง
ใช่ใช่ใช่
อะ แล้วก็อันรอบนี้เขาได้ทำผมสว่างใช่
ผมสว่าง
เป็นแบบเหมือนมีสองสี ถ้ามองไม่ผิด
ใช่ ใช่
ก็คือหล่อมากทุกคนโฮชิไปแล้วเดี๋ยวก่อนดีโน่ไงที่พี่เต้ยกรีดว่าตอนที่ออกมาอีกคนนึง
จริง ดีโน่หล่อมาก
ผมบลอนด์คนเดียวเลยไหมใช่ไหมแบบ
ก็มี
แบบบอลสว่าง
คนเดียวเลยถ้าสว่างแบบ
ใช่ จุดจ้า
ดีโน่น่ารักมาก
แบบวู้
ดี
ฉันปักอีกคนหนึ่งคือดีโน่ฉันพูดเลย
คุณดีเคก็เหมือนกัน อันนี้คุณดีเคได้บทบาทแบบทาตาเข้มๆ
เออตาเข้ม
ใช่ใช่
ไม่ค่อยได้เห็นในแบบนี้
เราก็แบบ
สำหรับเรา
เปิดหน้าผากหน่อยนะ
เสยผม
เปิดหน้าผาก
เออ
แล้วเขาจะชอบรับบทแจ็คเก็ตหนังนะสังเกตแล้วสังเกตแล้วเขาจะชอบรับบทแจ็คเก็ตหนัง
เออ
เสียงก็คือไม่ต้องพูดถึงคือไม่ว่าจะออกเร็วแค่ไหน แต่ว่าได้ยินเสียงปุ๊บก็รู้แล้วว่านี่คือดีเค
ดีเค ซึ่งกลายเป็นอีกคนหนึ่ง
ซึ่งก็น้องบูไฮไลท์จะเป็นแบบ
คือฉันเห็นจุ้มๆตรงนี้เล็กๆสองอัน
ไฮไลท์ เป็นสีน้ำเงินน้ำเงินเนาะใช่ไหม
เออประมาณนั้นอะไรสีอะไรไม่แน่ใจแต่เห็นจุ้มๆเล็ก
แต่คือออกมาแล้วแบบเห็นแล้วอุ๊ยไฮไลท์อย่างเงี้ย
ๆอุ้ยน่ารัก
น่ารัก
เออ
จริง อีกคนหนึ่งที่ฉันจำได้ว่าเรากรีดกันหนักมากก็คือน้องแปด
เธอเพราะว่าตอนแรกฉันหาเขาในชุดธรรมดาไม่เจอ คืออะไรไม่รู้ว่าในชุดธรรมดาเขาอยู่ตรงไหน ฉันก็แบบน้องแปดอยู่ใน MV นี้หรือเปล่า แล้วพอกำลังคิดเท่านั้นแหละ
กรี๊ดเลย
มาเลยจ้ามาให้เห็นเลยก็คือเป็นชุด traditional
แต่ซีนแบบ
แล้วผมยาวอ่ะ
ใช่ แล้วเป็นแบบหน้าม้า
ใช่เป็นยาวตรงๆอ่ะ
เหมือนอยู่ในหนังเลยอะ
เป็นแบบ
เออเหมือนในหนังจริงๆ
ที่เราไม่เคยเห็น
ที่แบบเปิดตัวแบบ
เหมือนอนิเมะอ่ะทุกคน คือเขามีความแบบดูการ์ ดูเหมือนตัวการ์ตูนอะโอ้แล้วแบบชอบอะแบบเท่ไม่เคยเห็นใน
การ์ตูน
วันนั้นก็คือหล่อเสมอต้นเสมอ
ลุคนี้เหมือนกัน
ใช่หล่อเสมอต้นเสมอปลาย
ปลาย
จริงออกมาก็คือจึ้ง
ทุกครั้งที่วันนั้นออกมาก็คือจะ
ฮ่า
attract เราได้จากความหล่อของเขา
เสียงเขาด้วย
และเสียงของเขาถูกต้อง
เสียงเขามีเสน่ห์
อืม
เนาะ
ชุด tradition ก็คือต้องบอกว่าดีทุกคน
เธอเลิศนะ
หล่อมาก
เลิศเลิศ
เอาเหมือนตั้งเราไม่ค่อยเคยเห็นเนาะกับ
ไม่เคยเห็น
เซเว่นทีน
SEVENTEEN
เท่าที่เราดูมา
เท่าใช่ใช่
เท่าที่เราดู
ดีกว่าทุกคน
ทุกคนก็คือ
มา
คือเราอ่ะไม่เคยเห็นทำ React MV อะไรเงี้ยเราไม่เคยเห็นน้องแต่งแบบนี้เอาจริงๆกับแนวเพลงอันเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเราไม่เคยได้ยินแนวเพลงประมาณเนี้ย
ตั้งแต่ที่เราติดตามมา เนาะ
หมายถึงว่ามันแบบ
เรารู้สึกมันแต่ว่าเราชอบนะเราประทับใจ
เราชอบ
เราชอบเรา
มาก
คือ
ชอบ
มันดูเป็นอีกแนวหนึ่งที่ไม่ได้เหมือนกับเพลงก่อนๆที่เราเคย
อืม
ใช่ใช่
ทำอ่ะ
ใช่ใช่
อธิบายไม่ถูกคือมันก็ไม่ได้แบบ หนักจนเกินไปอ่ะคือมันแบบ
มันจะมี
เนาะ
มันกำลังสนุกอ่ะ
ท่อนที่ทำให้เรากลับไปฟังซ้ำอีกอ่ะ
มัน เรารู้สึกว่า
ท่อนที่มันติดอยู่ในหัว
มันเป็นจังหวะ
จังหวะนั้นอ่ะ
จังหวะจังหวะรุนแรงแต่พอดีอะ
ใช่คือมันไม่ได้รู้สึกตึมตั้ม
เนาะ
คือแบบ มันกำลังดีแล้วพอฟังแล้วกำลังสนุกแล้วดูน้องเต้นแล้วรู้สึกแบบ
และสามารถฟังได้อีกกลับไป
เต้นไปได้
เออ
ฟังได้อีกแล้วเรารู้สึกว่าสนุกมากกับการดูอะกับการดู
ใช่
MV เรารู้สึกว่า
ว้าวซ่ามากเนาะ
ว้าวซ่ามาก
ว้าวทุกฉาก
ฉากแฟร์แถวฉากเต้น
โอ้
อืม
costume เอฟเฟกต์ต่างๆที่เขา
เก่งมาก จริง
ดีหมด
ใส่มาดีหมดทุกคน
ดีมากดีมาก
ว้าวมากเราอวยครบกันหรือยัง
จริง เราอวยครบแล้วใช่ไหมครบแล้ว
เออครบดิ
เนาะครบ
ครบแล้วครบแหละทุกคน
ใช่ไหมครบ
ใช่
ไม่พลาด
เนาะ
พี่เอสครบไปแล
เอสก็ไป้แล้วพี่จงทำไปแล้วพี่โจชัวไปแล้วพี่จุนไปแล้ว
วพี่จองฮันไปแล้วโจชัวไปแล้วคุณจุนไปแล้ว
แล้ว
วอนอูไป
ไปแล
ไป
แล้
้ว
แล้วกยูไป
วมินกายูไป
ไป
แล้ว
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 อูจ
ไป
โฮจีไปแล้ว
ีไปแล้ว
ใครน้องแปดไปแล้ว
โฮน้องแปดโฮ
แปดไปแล
โฮ
ช
้
ชิ
ิ
ว
ดีนเค
ดีดีเค
เวอร์นอน มีอีก
คุณบู
ดีโน่
ดีโน่คุณบู
นับยัง อ๋อดีโน
บู
อืม
ครบแล้วเนี่ยทุกคน
ครบ ปังมาก
เก่งมาก ดูน้องจนเราจำได้ทุกคนละ
เธอประทับใจมากประทับใจมาก
มั่นใจว่าจะครบ
เดี๋ยวจะกลับไปฟังอีก
ทุกคนเดี๋ยวจะกลับไป
ไป
จริงเดี๋ยวไป
ฟังอีก
เต้นเล่น
ฟังอีก
และจะไปดูอีกเพราะ
challenge
ใช่
ว่ามันมีหลายซีนที่
ที่เราดูไม่ทัน
กรีดมากเดี๋ยวขอไปซูมดูอีกครั้งหนึ่ง
แบบว่า ดูไม่ทัน ใช่ครับผม
ใช่ต้องบอกว่าแบบ
ประทับใจ
SEVENTEEN เป็นอีกหนึ่งวงที่มีความพร้อมเพรียงในการเต้นมากๆพร้อม
ที่สุด
ใช่
มากนะทุกคนรวมไปถึงแดนเซอร์เยอะแยะมากมาย
เธอ เหมือนเอามาทั้งวงการอ่ะ
เป๊ะมาก
เหมือนเป็นนึกว่าแบบกำลังดูหนังจีนที่เขากำลังจะแบบเปิดประตูรบกันอะแบบคนเยอะๆอะไรขนาดนั้นอะ
จริง เออไปแถวแบบพึบพับ
สุด
เนาะ
เก่ง
มาก
เลิศที่สุดนะคะปรบมือค่ะ
โอ้ ชอบ
Super จริง
Super จริงแซ่บปะล่ะ
Super
แซ่บมากยิ่งกว่าเลงแซ่บ
เออยิ่งกว่าเล้งแซ่บ
เอ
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 อ
อ
อ
ก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับ
ชอบมาก
comeback นี้ของน้อง SEVENTEEN จ้
เย้
ใช่ไปปั่นวิวให้น้องกันเยอะๆเลยนะ
า ใช่ครับผมวันนี้พวกเราทั้ง3คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบา
อืม สวัสดีค่ะบ๊ายบา
ย
ย